สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ Porsche นะครับ เจ็ดหนึ่งแปด นะครับ กับระบบ Interface Android นะครับ แล้วก็ดิจิตอลทีวีนะครับ รวมถึงการติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของกล้องมองหลังเข้าไปในรถรุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ที่วันนี้เราติดตั้ง ระบบ Interface Android ในรถรุ่นนี้กัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็คือการใช้งานของรถรุ่นนี้ถือว่าเจ๋งเลย เพราะว่าระบบเสียงเนี่ยมันเข้าได้เลยนะครับ เข้าตัวรถผ่านทาง Auxiliary ของตัวรถได้เลยนะครับ การใช้งานตอนนี้ผมอยู่ในหน้าของ Android แล้วนะครับ พออยู่หน้า Android เนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิด Hotspot นะครับ ก็คือเราเข้าตั้งค่านะครับ เปิดแชร์อินเทอร์เน็ตปั๊บ Connect เชื่อมต่อ Wi-Fi ขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะออกมาเล่นนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับ ข้อดีเลยคือเราสามารถดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมนะครับ ผ่านเจ้า Play Store ได้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะไปดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ YouTube นะครับ หรือว่า ฟังเพลงผ่านแอปพลิเคชัน JOOX รวมถึงการใช้งานนะครับ ในแผนที่ Google Map รวมถึงเราสามารถที่จะ on Facebook นะครับ เข้าไปได้อีกนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ อันนี้ผมออกมานะครับ ผมจะไปเข้าในส่วนของ YouTube นะครับ เนี่ยครับ เราก็สามารถที่จะดู YouTube ได้นะครับ ดูต่อที่ผมดูค้างไว้นะครับ นะฮะ แต่นะครับ เต็มจอนะครับ
กับการแข่งขันในรอบ final ของกรุ๊ปดี
เห็นไหมฮะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ
หนึ่งคนยอดนักรบ
นี่เลยนะครับ
หน้ากากซามูไรที่พร้อมฟันทุกอย่างให้ขาด
กดแตะ กดโฮมออกมานะครับ ผมไปฟังเพลงผ่าน JOOX นะครับ เราก็สามารถที่จะฟังเพลงได้ด้วย แล้วก็ได้เสียงดีๆด้วยนะครับ จากแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ
No limit in the sky that I won't fly for you.
นะฮะ
For you, for you. No amount of tears in my eyes that I won't cry for you. For you. Oh no. With every breath that I take, I want you to share that air with me.
เห็นไหมครับ เสียงดีขึ้นมา ด้วยนะครับ สามารถที่จะฟังเพลงนะครับแล้วก็ไปใช้งานนะครับ
There's no
ในส่วนของแผนที่นำทางนะครับ Google Map ควบคู่กันไปได้นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ ใช้งานนะครับ ในการคำสั่งก็คือค้นหาด้วยการใช้งานสั่งเสียงนะครับ นั่นเองนะฮะ เมกาบางนา นะครับ แค่นี้เองนะครับ มันก็จะค้นหานะครับ พิกัดหรือว่าจุดที่เราต้องการไปนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความไวนะครับ หรือว่าอินเทอร์เน็ตของคุณลูกค้าแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการใช้งานนะครับที่ครอบคลุมนะครับ ไม่ว่าเป็นการใช้งานในส่วนของคำสั่งเสียงแผนที่นำทาง หรือว่าฟังเพลงนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน JOOX นะครับ วันนี้เน็ตผมช้านะครับ ออกมาเลยนะครับ ก็คือการเล่นไฟล์หนังไฟล์เพลงนะครับ ผ่าน ยู เอส บี นะครับ อันนี้ผมปิด JOOX ก่อนนะครับ นะฮะเป็นจุกแล้วนะครับ เราก็จะไปเล่นหนังนะครับผ่าน ยู เอส บี ก็คือเล่นผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า เอ็ม เอ็กซ์ Player นะครับ นะฮะเราก็สามารถที่จะเลื่อนนะครับ ดูไฟล์หนังได้นะครับนะฮะ
I'm not gonna have clowns watch my back.
Who would you trust?
The good, the extreme, and the completely insane.
Hold on. No, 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 no. What you want, I got what you need.
Now that's a team I can work with.
ได้ในส่วนของระบบเสียงดีๆนะครับ แล้วก็เรื่องคุณภาพการอ่านไฟล์เนี่ยบอกได้เลยว่าเล่นได้ยัน เอ็ม เค วี หนึ่งพันแปดสิบ เลยนะครับ ก็ถือว่าครบนะครับทุกการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเจ้ากล้องมองหลังกันนะครับ นี่ครับพอเข้าเกียร์ถอยหลังเห็นไหมครับ กล้องมองหลังนะครับนะฮะ ใส่ interface ไปแล้วเพิ่มกล้องแล้วก็ยังได้เส้นที่เลี้ยวตามด้วยนะครับ เจ๋งเลยนะครับ ถือว่ามาครบครันนะครับ กดอีกทีนึงนะครับปั๊บก็จะไปในส่วนของ
ที่ และรองรับการพัฒนาการเป็นเมืองการค้าชายแดนระหว่างประเทศอย่างเต็มรูปแบบค่ะ
ดิจิตอลทีวีนะครับ ก็ใช้ รีโมทนะครับในการปรับเปลี่ยนช่องนะครับ
สวัสดีค่ะ
ปั๊บปั๊บนะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมครับ จบเลยนะครับ
และครอบครัวเขา
เนี่ยนะครับครบเลยนะครับ ถือว่าครบทุกการใช้งานจริงๆนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับและได้เสียงที่ดีด้วยนะครับ จะกลับระบบเดิมรถก็กดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็กลับมาในส่วนของระบบเดิมรถนะครับ ก็ยังใช้งานต่างๆได้ปกตินะครับ จะเข้าก็ Android ก็กดเข้าไปนะครับ ใช้งานในส่วนของ Android นะครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับ แล้วอยากติดตั้งระบบเจ๋งๆแบบนี้ในรถนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับ เบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ครับ เจ็ด สาม สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ ครับ เบอร์ผมเอง เบอร์คุณฝ้ายเบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าสองค่ะ
ครับ สำหรับคลิปนี้ลาแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ